ใครหยิบสินค้าเลิฟโพชั่นคนแรกแก้มซื้อให้เลยทั้งแผง
แผงนี้ทั้งหมดเลยเหรอแก้ม
ถูกต้องหนูจะซื้อให้ทั้งหมดเลย เดี๋ยวเราจะไปแอบกันเดี๋ยวมีคนรู้ ตอนนี้เวลาบ่าย 2:29หนูว่าอีกนานเลยอะเพราะว่าไม่ค่อยมีคน แล้ววันนี้วันศุกร์ด้วยอะเฮ้ยเฮ้ยเขาจะหยิบปะไม่เขาไม่หยิบอะตอนนี้บ่าย 2:37เฮ้ย เฮ้ยเราต้องจ่ายให้ไหมเนี่ยพี่กันนั่นน่ะ เมื่อวานแม่ล้อหนูหนูบอกไว้เลย แม่ล้อหนูว่าหนูอะหยอง แล้วเหมือนหมาที่แบบขนหยิกๆอะแล้วทีเนี้ยพอตื่นเช้ามาหนูเหมือนแกะมาก คือแกะมันจะฟูๆใช่ไหมล่ะ แล้วมันก็จะแบบขนหยิกๆ ทีเนี้ยรับสภาพตัวเองไม่ได้ หนูก็เลยแบบตื่นแต่เช้าตั้งแต่6 โมงเพื่อมาดัดลอน เฮ้ยใครหยิบคนแรกใครหยิบคนแรก น้องเสื้อสีแดง เข้าไปชาร์จเลยไหมชาร์จเลยค่ะโทษนะคะ เมื่อกี้ใครหยิบคนแรกคะน่าจะคนนี้ค่ะ
ว้าย ค่ะ
งั้นเราเหมาให้หมดแผงเลย น้องๆมาจากที่ไหนกันคะ
มาจากโรงเรียนสมุทรปราการค่ะใช่
อ่ะเดี๋ยวเราไปจ่ายเงินกันเดี๋ยวพี่จ่ายให้ นี่ที่น้องถือด้วยค่ะ ใช้ยังไงให้หมด10แท่งคะ
ก็ต้องแบ่งเพื่อนใช้แล้วค่ะถ้างานเพราะว่าเพื่อนใช้ทุกวันเลยค่ะ
เลิศ นี่นะคะใบเสร็จของเรา อย่าลืมแกะจุ่มนะ lip oil 1แถม1ที่วสันต์แล้วนะ ใครได้ secret อย่าลืมถ่ายให้พี่ดูนะ
ได้
แท็กช่อง Love ก็ได้